นิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายตอนที่ หนึ่งพันห้าสิบห้า มั่นใจในชัยชนะของเขา ก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่คอยคอมเมนต์ให้กำลังใจรวมไปถึงเพื่อนๆที่สนับสนุนเราผ่านช่องทางต่างๆไม่ว่าจะเป็น True Money หรือว่าช่องทางธนาคารและก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับท่านที่สมัครสมาชิกกันเข้ามาด้วยเอาละครับไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า หลังจากการประลองนะครับประมือของสองสุดยอดนักสู้ฝ่ายหนึ่งคือชายที่แข็งแกร่งที่สุดในเรื่องนี้นะครับผู้เป็นพระเอก จี เอ็ม ของเราลู่โจนั่นเองส่วนอีกฝากฝั่งหนึ่งนะครับเป็นเจ้าสภาหอคอยขาวผู้หญิงที่แข็งแกร่งที่สุดในเรื่องณเวลานี้การประมือของทั้งสองฝ่ายนั้นเป็นไปด้วยความดุเดือดนะครับ ผลการต่อสู้นั้นค่อนข้างที่จะสูสีและแล้วนะครับหลังจากที่ได้แลกเปลี่ยนกระบวนท่าไปถึงสองครั้งลู่โจก็รู้ตัวได้ในทันทีเขาประเมินหลานซีเอ๋อต่ำไปนอกจากพลังการฝึกฝนที่สูงสูงอนอกจากพลังการฝึกฝนที่สูงส่งลิบลิ่วแล้ว มันสูงส่วนจนอาจจนไม่อาจที่จะยังถึงไม่อาจที่จะยังรู้ได้นางนั้นยังมีอาวุธพิเศษอีกด้วยก็จากตอนที่แล้วนะครับเราก็ได้เห็นสุดยอดกงล้อดวงตะวันดวงจันทร์ดวงดาราไปนะครับมันเป็นสุดยอดอาวุธที่บอกได้เลยว่า แสนจะ ทรงอานุภาพ จากที่หลานซีเอ๋อเคยว่าไว้ดูเหมือนนางไม่คิดว่าอาวุธของตัวเองอย่างกงล้อดวงตะวันจันทราและดวงจันทร์นะครับและดวงดาวนะครับจะเป็นอาวุธระดับประสานก็ตามแต่จากความเห็นที่ลู่โจมีแม้ว่ามันจะไม่ใช่อาวุธระดับจักรวาลหรือก็คือระดับประสานก็ตามทีแต่มันก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าอาวุธระดับประสานอะไรเลยในการโจมตีก่อนหน้านี้ของลู่โจนะครับกงล้อของหลานซีเอ๋อสามารถลบล้างพลังผนึกน้ำแข็งศูนย์สมบูรณ์ ที่เหนือกว่าพลังน้ำแข็งศูนย์สมบูรณ์ของเซรามิกประกายม่วงไปได้อย่างสมบูรณ์แบบเป็นการปัดป้องได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับไม่มีที่ติ และก็เพราะแบบนั้นเองนะครับในการประลอง กระบวนท่าที่สองนั้นจึงเป็นผลเสมอลู่โจตัดสินใจไม่ให้โอกาสหลานซีเอ๋ออีกหลานซีเอ๋อนางมีชีวิตมาเนิ่นนานไม่แปลกเลยที่นางจะมีไพ่ตายมากกว่ายอดฝีมือคนไหนๆที่เคยพบมาไม่นานการ์ดคืนอัศนีก็ปรากฏออกมาไม่ว่านางจะอยู่หรือตาย ตอนนี้ทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับชะตากรรมของนางแล้วอย่างที่เราทราบกันนะครับการ์ดอัศนีของลู่โจนั้นมันจะมีความเสี่ยงอยู่นะครับ ถึงแม้ว่าเปอร์เซ็นต์โอกาสน้อยนิดนะครับที่จะสังหารศัตรูนะครับตายอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่ง ก็ ตราบใดก็ตามนะครับที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ นั้นทำงานไม่ว่าศัตรูจะแข็งแกร่งแค่ไหนนะครับก็ไม่อาจที่จะต้านทานสิ่งที่เรียกว่าระบบของลู่โจได้นะครับไอ้ระบบนี่มันอยู่เหนือทุกฐานพลังการฝึกฝนจริงๆแต่ก็นั่นแหละครับมีโอกาสกี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็ ที่จะทำให้อีกฝ่ายได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วก็มีโอกาส ไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับที่จะทำให้ศัตรูตายอย่างแน่นอนก็ต้องมาวัดดวงกันแล้วล่ะครับเพราะว่าลู่โจเนี่ย ประเมินศัตรูต่ำไปนะครับนางแข็งแกร่งกว่าที่ลู่โจคิดไว้นะครับตอนแรกก็คิดว่าแข็งแกร่งแต่ไม่คิดว่าจะแข็งแกร่งขนาดนี้หลานซีเอ๋อที่เห็นท่าทีลู่โจเปลี่ยนไปรู้ในทันทีชายชราตรงหน้าคงเอาจริงไม่ผิดแน่แม้ว่าลู่โจนะครับจะเคยบุกสภาหอคอยทมิฬด้วยตัวเดียวตัวคนเดียวมาก่อนแต่เขาในตอนนั้นนะครับไม่แสดงสีหน้าท่าทีที่จริงจังแบบนี้ท่าทีที่หลานซีเอ๋อมีเปลี่ยนไปจนดูเคร่งขรึมนะครับก่อนที่ผมของนางจะแปลงแสงสีฟ้าออกมา หลานซีเอ๋อได้แต่สงสัยกับตัวเองหรือว่าเขาจะเริ่มใช้พลังดอกบัวสีน้ำเงินแล้วในขณะที่เสื้อคลุมของหลานซีเอ๋อกำลังปลิวสวัยปลิวไปตามสายลมในตอนนั้นมันก็อาบไปด้วยพลังลมปราณหลานซีเอ๋อยกแขนขึ้นอาวุธในมือของนางนะครับเริ่มรวบรวมพลังรอบตัวข้าคิดว่าผู้อาวุโสลู่คงเข้าใจในพลังแห่งความว่างเปล่าแล้วพลังของมัน เป็นสีครามราวกับท้องฟ้าแต่ข้ากลับเข้าใจผิดหลานซีเอ๋อพูดจบรวบรวมพลังเข้าสู่กงล้อดวงตะวันจันทราและดวงดาวกงล้อในมือของนางนะครับส่องสว่างออกมาในเวลาเดียวกันนั้นผู้ฝึกยุทธจากหอคอยขาวทุกคนต่างก็ตกตะลึงกับภาพงดงามที่ได้เห็นตรงหน้าพวกเขาประหลาดใจนะครับที่เห็นหลานซีเอ๋อตั้งใจรวบรวมพลังมากมายถึงขนาดนี้จนถึงตอนนี้ไม่มีใครเคยเห็น หลานซีเอ๋อที่คิดที่จะจู่โจมสุดกำลังมาก่อนและวันนี้นะครับนางกำลังจะทำสิ่งนั้น นี่คือความสามารถของเจ้าหอคอยหลานความสามารถของผู้ที่ผ่านบททดสอบสองครั้งแล้วอย่างนั้นสินะอาวุธที่หลานซีเอ๋อมียังคงส่องแสงไปในขณะที่แอสโตแลบของนางปรากฏมาแอสโตแลบสีขาวส่องสว่างไม่ต่างอะไรกับอาวุธที่นางมีนะครับมันกำลังหมุนรอบตัวเองในเวลาเดียวกันนั้นสัญลักษณ์ผังก่อเกิดก็กำลังหมุนวนเพียงพริบตาเดียวพลังอันมหาศาลนะครับเกินกว่าที่จะพร่ำเพ้อพรรณนาได้พลังทั้งหมดของโลกลาก็ไหลมาบรรจบที่แอสโตแลบนี่มันสือวูยาขมวดคิ้วไม่เพียงแต่นางจะสามารถดูดซับพลังมหาศาลรอบตัวได้เท่านั้นนางยังดูดซับพลังทั้งหมดพลังที่โลกใบนี้มีได้ความสามารถของพลังผังก่อเกิดทั้งสิบสามมันช่างน่ากลัวจริงๆอยู่เฉิงไห่ได้ยินก็พูดขึ้นศิษย์น้องจากความเห็นที่เจ้ามีท่านอาจารย์จะต้านทานการโจมตีของนางได้หรือเปล่าสือวูหยาตอบด้วยท่าทีที่เคร่งขรึมมันยากที่จะตอบได้ ยังไงซะนางก็เป็นคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่ท่านอาจารย์เคยเผชิญหน้ามาคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดงั้นเหรอในอดีตคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในแดนดอกบัวทองคำเป็นเพียงแค่ผู้มีพลังอวตารโลกุตรากายร้อยวิถีดอกบัวแปดกีบเท่านั้น แม้ว่าตำราโบราณจะเคยพูดถึงพลังอวตารวังวนพันแดนมาก่อนแล้วก็ตามแต่ทุกคนยังคิดว่ามันเป็นเรื่องโกหกทั้งเพ อยู่เฉิงไอที่คิดตามนะครับสือวูหยานึกไปถึงสิ่งที่สือวูหยาเคยพูดก่อนหน้านี้ในตำราโบราณเองเคยพูดถึงเรื่องพลังสวรรค์ลี้ลับอยู่ด้วยถ้าหากพูดจากตามความหลักเหตุผลแล้วไม่เท่ากับว่าสิ่งมีชีวิตชั้นยอดเองก็ไม่ควรมีอยู่งั้นเหรอสือวูหยาตอบกลับเรื่องนั้นเป็นไปได้โดยเฉพาะการมีอยู่ของมหาดินแดนทั้งสี่ท่านอาจารย์ยังเคยว่าไว้เขาบอกว่าศิษย์น้องแปดของพวกเราอยู่ในดินแดนดอกบัวเหลืองเห็นได้ชัดว่าโลกใบนี้ถูกแบ่งดินแดน ให้แตกต่างกันออกไปดินแดนแต่ละแห่งจะแตกต่างกันทั้งขีดจำกัดพันธนาการที่ต้องเผชิญก็ต่างกันและยังมีเรื่องของดินแดนความว่างเปล่าดินแดนลึกลับนั่นอยู่อีก ยู่เฉิงไอพยักหน้านะครับขอต่อนายใจก่อนจะพูดต่อแต่เป็นแบบนั้นจริงเจ้าคิดว่าสิ่งที่เจียงเหวินซูทำในอดีตสิ่งที่เรานั่นทำในตอนนั้นเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วหรือเปล่าเจียงเหวินซูน่ะทำทุกอย่างเพื่อประโยชน์ของตัวเองไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่สำคัญสุดท้ายแล้วที่โลกใบนี้ก็จะต้องพบกับภัยพิบัติเกิดขึ้นเสมอมันเป็นสิ่งที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้และยิ่งภัยพิบัติเกิดมากเท่าไรมนุษย์ก็จะยิ่งพัฒนาตัวเองจนแข็งแกร่งมากขึ้นเท่านั้นมนุษย์อย่างพวกเราเติบโตและผ่านอุปสรรคและความยากลำบากมามากมายหากไม่มีภัยพิบัติไม่มีความยากลำบากใดๆวันหนึ่งที่มนุษย์อย่างพวกเราต้องเผชิญหน้ากับหายนะจริงเมื่อถึงตอนนั้นมนุษย์อย่างพวกเราต้องตายแน่ และด้วยเหตุนี้เองข้าจึงสนับสนุนให้มนุษย์เดินหน้าพัฒนาและก้าวต่อไปมันเป็นหนทางเดียวที่จะทำให้พวกเรามีชีวิตรอดสือบูหยาตอบกลับอยู่เฉิงไห่ฟังแบบนั้นนะครับได้แต่ยกย่องจากใจจริงศิษย์น้องเจ้ามันฉลาดหลักแหลมหาใครเทียบได้เลยจริงๆ ก็คำพูดนะครับคารมคมคายถือได้ว่านะครับคมกริบ ในตอนนั้นเองนะครับแสงจากกงล้อที่หลานซีเอ๋อมีก็ได้ ก่อตัวกันจนคล้ายกับม่านพลังนะครับมันก่อตัวกันขึ้นรอบๆตัวของหลานซีเอ๋อในเวลาเดียวกันนั้นเองตรงหน้าของนางก็เต็มไปด้วยพลังที่ผันผวนใช่พลังทั้งหมดเป็นพลังที่หลานซีเอ๋อดูดซับพลังที่ดูดซับในรัศมีกว่าหมื่นเมตร ไอแอสโตแลบส่องสว่างมันเปลี่ยนไปด้วยพลังอันมหาศาลมัน ให้ความรู้สึกราวกับหลานซีเอ๋อได้ดูดซับพลังทั้งหมดจากโลกใบนี้นะครับเข้ามาอยู่ในตัวนี่คือพลังบอลเกงกินะครับของซุนโกคูที่ดูดซับมาจากทุกสรรพสิ่งในโลกล่าความเร็วในการดูดซับพลังของนางนะครับมันน่าเหลือเชื่อมันเกินกว่าที่จินตนาการที่เราจะสามารถบรรยายให้ทุกท่านได้ฟังได้ และแล้วนะครับสัญลักษณ์ผังก่อเกิดทั้งหมดก็หยุดเคลื่อนไหวตึง สัญลักษณ์ผังก่อเกิดทั้งสิบสามส่องสว่างเห็นได้ชัดว่าหลานซีเอ๋อนะครับพร้อมแล้วที่จะปลดปล่อยระเบิดการโจมตีบอลเกงกิในครานี้นางเหลือบมองไปที่ลู่โจในระยะระยะไกล และเมื่อทั้งสองฝ่ายสบตากันลู่โจก็ส่ายหัวเป็นพวกชอบโอ้อวดอย่างนั้นสินะลู่โจสะบัดแขนเสื้อเขาเลือกที่จะใช้การ์ดในมือทันทีพริ้งและแล้วในตอนนั้นการ์ดแตกออกพลังแสงสายฟ้าสีทองพลังฝ่ามือสายฟ้าถูกปลดปล่อยออกมาขณะที่มันมีนะครับใหญ่กว่าปกติอย่างเห็นได้ชัดมันเป็นพลังฝ่ามือที่ใหญ่กว่าปกติถึงสิบเท่าที่ตรงใจกลางนั้นนะครับมีตัวอักษรสลักคำว่าสายฟ้าเอาไว้บนนั้นด้วยพลังฝ่ามือถูกปลดปล่อยนะครับ <coughs> และแล้ว และแล้วนะครับมันก็ได้ปลดปล่อยสายฟ้านะครับนี่คือพลังฝ่ามือสายฟ้าด้วยรักและอัสนีขนาดมหึมาที่ลงมาจากสวงสวรรค์หลานสี่เหอเห็นแบบนั้นเองก็ไม่รอช้านะครับระเบิดพลังมหาศาลของกงล้อ ในมือของตัวเองพร้อมกับปลดปล่อยพลัง สุดกำลังตูมทันทีที่หลานซีเหอเข้าใกล้พลังสายฟ้าฟาดนะครับในตอนนั้นเองบรรยากาศของนางนะครับรอบตัวมันเริ่มบิดเบี้ยวอากาศนะครับยังต้องแตกออกตูมไม่นานหลังจากเสียงดังสนั่นกึกก้องไปทั่วท้องฟ้าเสียงดังที่ไม่มีมนุษย์คนไหนเคยได้ยินนะครับใช่แล้วมันดังมากพอจะทำให้ทุกคนที่อยู่แถวนั้นนะครับหูหนวกทุกที่เต็มไปด้วยแสงสว่างมันเป็นแสงที่มาจากการระเบิดนั่นเองและพอแบบนั้นเองจึงทำให้ทุกคนสูญเสียวิสัยทัศน์ไปชั่วขณะทุกคนนั้นสูญเสียสัมผัสทั้งห้าไปชั่วขณะหนึ่งไม่มีใครมองเห็นหรือได้ยินอะไรแต่ยังโชคดี ผลจากการปะทะครั้งนี้นะครับมันไม่ได้มาไกลถึงหอคอยสีขาว ตูม หลานซีอือเหลือบมองท้องฟ้าด้วยความประหลาดใจนะครับสายฟ้าสีม่วงส่องสว่างจากบนฟ้าสายฟ้ากำลังจู่โจมมามันอยู่เหนือกว่าความเข้าใจที่นางไม่ถอนพลังหลานซีอือนะครับถอนแอสโซแลบในเวลาเดียวกันนั่นเองกงล้อดวงตะวันจันทราและดวงดาวก็พุ่งไปหลานซีอือสัมผัสได้ถึงแรงกดดันนะครับ นางกำลังรู้สึกว่าตัวเองนั้นถูกภูเขาลูกใหญ่กดทับไว้และแล้วฝ่ามือทองคำที่สลักอักษรคำว่าสายฟ้าก็เข้าใกล้นางมากขึ้นมากขึ้นมากยิ่งขึ้นพลังฝ่ามือตรงหน้าดูสายฟ้าสีม่วงลงมาจากฟากฟ้าทุกครั้งที่สายฟ้าสีม่วงฟาดฟันเข้าใส่หลานซีอือนะครับจะถูกผลักให้กลับถอยไปร้อยเมตรเสมอ ตูมตูมและในที่สุดนะครับกงล้อที่พุ่งไปบนฟ้าก็สูญเสียแสงที่เคยมีจงลุกโชน สีหน้าของหลานซีอือเปลี่ยนไปนะครับจงลุกโชน จงลุกโซจงลุกโชน สีหน้าของนางเปลี่ยนไปนะครับมันแฝงไปด้วยความมุ่งมั่นหลานซีอือระเบิดพลังลมปราณทั้งหมดนะครับเพื่อต่อต้านสายฟ้าไม่ว่าจะทำแค่ไหนมันก็ดูเหมือนไม่เพียงพอนะครับที่จะดันสายฟ้าให้สูงขึ้นหลานซีเอ๋อนะครับดันพลังสายฟ้าให้สูงขึ้นไม่กี่สิบเมตรก่อนที่จะอ่อนแรงลงนะครับนางพ่ายแพ้ในการประมือพลังฝ่ามือครั้งที่สามนี้พลังฝ่ามือจู่โจมเข้าหน้าอกของหลานซีเอ๋อตูมและด้วยเหตุนี้นะครับผมที่หลานซีเอ๋อมีจึงกลับกลายเป็นสีเดิมพลังแห่งความว่างเปล่านะครับก่อนหน้านี้ส่งผลให้นางนั้นมีผมเป็นสีฟ้าสีครามสีม่วงนะครับ และแล้วตอนนี้ เลือดลมกำลังพุ่งพล่านนะครับทั้งกงล้อดวงตะวันจันทราและดวงดาวรวมไปถึงแอสโตแลบทั้งหมดรวมไปถึงพลังลมปราณทุกสิ่งทุกอย่างที่นางมีต่างพ่ายแพ้กับฝ่ามือนี้หลานสีร่วงหล่นลงมาจากท้องฟ้านะครับอย่างรวดเร็วการปะทะครั้งนี้นะครับกินเวลาเพียงแค่ฮึดใจเดียวแสงสว่างที่เคยมีนะครับที่เคยจืดจ้าจางหายไปพลังธรรมชาติรอบตัวกลับมาไหลวนอีกครั้งความรู้สึกกดดันนะครับความน่าเกรงขามอ่าคลื่นโมเมนตัมที่เคยได้รับก็หายไปด้วยทุกคนกลับมาหายใจคล่องคอนะครับทุกคนหายใจคล่องขึ้นและด้วยเหตุนี้เองทัศนวิสัยการมองเห็นและการได้ยินของทุกคนนะครับรวมไปถึงสัมผัสอื่นๆจึงกลับมาในไม่ช้า พวกเขามองดูเหตุการณ์ตรงหน้าด้วยความอยากรู้อยากเห็นทุกคนก็อยากจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ในตอนนี้มีเพียงลู่โจที่อยู่คนเดียวบนฟ้านะครับลู่โจกำลังเอามือไขว้หลังในขณะที่เอามืออีกข้างหนึ่งลูบเครา เราผู้ฝึกยุทธชุดขาวที่เห็นแบบนั้นต่างตื่นตระหนกพวกเขามองไปที่ บนฟ้าไม่เห็นแม้แต่เงาของหลานซีเอ๋อ จึงได้เหลือบมองลงมาด้านล่างท่านเจ้าหอคอยลานทุกคนต่างได้เห็นร่างของหลานซีเอ๋อนะครับที่นอนอยู่บนพื้นเต็มไปด้วยหิมะหลานซีเอ๋อนะครับที่ดูตัวเล็ก และอ่อนแอได้แต่จับมือขวาไปที่หน้าอกร่างกายของนางกำลังโค้งงอไปด้วยความเจ็บปวดไหล่ของนางกำลังสั่นที่ริมฝีปากเต็มไปด้วยเลือดสีแดงสด นอนนี้นะครับ พื้นที่นางมีนั้นได้ถูกย้อมเป็นสีเลือดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนหน้า หนึ่งพันห้าร้อย ตอนหน้า หนึ่งพันห้าสิบหก กับชื่อตอนดอกไม้ ตอนต่อไปของตอนหน้า หนึ่งพันห้าสิบเจ็ด โปรดเห็นใจโปรดเห็นแก่ข้าด้วยเถอะก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับกับ อี พี นี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับกับตอนดอกไม้มาดูกันว่าหลังจาก บทสรุปของการประมือนะครับดูเหมือนว่าด้วยการพลังสายฟ้าอัศนีบาสวรรค์นะครับด้วยรักและอัศนี Love and Thunder ของทอนี้นะครับฝ่ามือของทอของลู่โจเนี่ยสามารถเอาชนะ การประชันฝ่ามือครั้งที่สามไปได้นะครับก็ถ้ารวมผลแน่นอนครับลู่โจเป็นฝ่ายชนะครั้งแรกนะครับ ลู่โจแพ้ครั้งที่สองนะครับเสมอครั้งที่สามลู่โจชนะนะครับแต่มันเป็นการ ตัดสินเนาะก็ ถือว่าลู่โจชนะนั่นแหละ โอเคครับจบไปแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ